ครับโชว์ของที่อยู่ในกลุ่มของตัวเองครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะมุสลิมะห้านะมุสลิมีนครับหนึ่งสอง สามสี่โอเคครับ ถ้าเกิด ตอนเป่านกหวีดเนี่ยของไปอยู่กับใครคนนั้นต้องทาแป้งยังไงครับคุณสุริมานครับสาธิตให้น้องตรงนี้เลย ลองให้นิดนึงก่อน ให้มือแบมือแบมือเลยอ่าอาทาครับ ทาเองก็ได้ เงียบไหน คือ เดี๋ยวนะเอาเงียบนิดนึง คือเมื่อกี้ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าแป้งเย็น อันนี้ต้องระวังเอาเองนะ ถ้าแบบนี้เนี่ยผ่านครับ อ่าโอเค โอ้ยซึ้งเลยอ่ะ โอ้ ไม่ต้องร้องเออ เสียใจตอนเพลง อ่ะอ่ะให้น้องคนนี้มาดีกว่า อ่าช่วยดูดีกว่าเพราะน้องโดนแล้ว โอเคครับ ส่งต่อเลยครับส่งต่อเลยครับ เอาครับเยาวชน เยาวชน เยาวชน โอเคครับตอนนี้ของอยู่กับใครครับถ้ากลุ่มไหน เอาเงียบเงียบเงียบถ้ากลุ่มไหนไม่มีคนรับนะต้องโดนทั้งกลุ่ม โอเคไหม เอาใครที่รับใครของอยู่กับใครครับยืนขึ้นเลยครับ ยืนขึ้นเลยครับ เอามอบของรางวัลเลยครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวคนที่โดนแล้วเนี่ยจะไม่โดนแล้วอ่า หรือใครอยากให้โดนอีก ไม่ต้องห่วงครับทาไปเลยครับเดี๋ยวเราจะให้รอบดีเป็นคนตรวจถ้าไม่ผ่านก็ทาอีก โอ้โห โอ้โห ไอ้คนนี้ก็รักขึ้นมาก ทาเลยครับทาเลยครับ พอแล้วยัง เอาเยาวชน เยาวชน เอาเยาวชน เยาวชน เอาคนที่ได้ อ่าเป็นผู้โชคดีครับยืนขึ้นเลยครับ โอ้ ยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลยครับ หนึ่งสองสามสี่โอเคมุสลิมะครบไหม เอาครับของรางวัลเลยครับ เอาทาเลยครับทาเลยครับ โอ้โห โอเคนะโอเคนะ พอไหมพอแล้วยังพอแล้วยัง พอแล้วใช่ไหมเอาเอาอีกรอบหนึ่ง
ได้หรอไป
อาการ อันนี้ผอผอค่ายกำลังเช็ค กำลังเช็ค เช็คนักเรียนทานข้าวว่า
เช็คความเรียบร้อยของนักเรียน
อันนี้ถามถึงลูก อิสมากูเป้
Masuk lah. Masuk rusak tak masuk dah.
Ha?
Masuk dah tak?
Ha?
Ya. Sebab rusak eh?
Mari dah.
Dia tak mari.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Mari dah. Tak ada orang yang pas dia dia tu kecek dari sekolah dia budak bohong.
Ni yang lepas.
หารอันดับสองแล้วนะ นำค่า x เท่ากับหนึ่งก็คือค่าอะไรนั่นเอง ค่าวิกฤต ใช่ไหม มาแทน ลง ใน อนุพันธ์อันดับ สอง นำค่า x เท่ากับหนึ่งก็คือค่าวิกฤตที่เธอได้เมื่อกี้มาแทนลงในอนุพันธ์อันดับสองเพราะเราจะตรวจสอบโดยใช้อนุพันธ์อันดับสองนี่ไงอนุพันธ์อันดับสองของเธอ ก็จะได้ว่า
น่าทานมาก
อันนี้ไม่ไปปิด
แม่
มันแบก
แม่รู้ให้ปิดเราไปเลย
นะ เอามาทานตรงนี้
เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยนะครับ
อ่าอินชาอัลลอฮ์
หนีไปทานข้างนอกกันนะ ของเยอะแยะ เราทำมาเยอะนะ ไปไป
โอ้จะต้องได้ร้อยคะแนนเต็มร้อยคะแนน ผมเคยลองสอบเนี่ยผมสอนติวมาเป็นห้าปีนะสอนติวสอนสองแบบ แบบที่หนึ่งให้ทำโจทย์ทุกข้อ มีกี่ข้อให้ทำหมด แบบที่สองคือทำเฉพาะข้อที่ทำได้ขอร้องเลยข้อที่ทำไม่ได้อย่าทำสรุปว่าคะแนนไม่ผ่าน ระหว่างทำบทเรียบร้อยเนี่ยจะไม่เปิดข้อสอบ แต่จะเอากระดาษคำตอบมาก่อนแล้วก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเขียนชื่อก่อนโดยปกติจะเป็นอย่างนี้ตลอด ตั้งแต่ไหนก็แต่เราก็จะเริ่มด้วยนามของอัลลอฮ์ก่อนเสร็จแล้วค่อยมาดูข้อสอบแล้วข้อสอบมหาลัยข้อสอบอะไรก็จะเปิดดูข้อแรก โอ้ยข้อแรกทำได้ เขียนสูตรไว้ก่อนดูข้อสองดูข้อไปเรื่อยใจเย็นๆนะดูไปเรื่อยแล้วทั้งหมดสิบข้อเราก็ต้องเลือกที่มันเป็นแพะกับเราหมายว่าทำได้แบบชัวร์ๆข้อนี้ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มจากข้อนั้นอย่างเช่นข้อเจ็ดทำได้เริ่มข้อเจ็ดไว้ก่อนแล้วก็ทำข้อเจ็ดไว้ก่อนได้แต่ถ้าเราทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามบางทีไม่สำเร็จนะครับพอทำข้อหนึ่งปุ๊บอ๋อคิดไม่ออกแล้วติดนู่นติดนี่ไอ้ข้อเจ็ดที่เราจำได้ลืมหมด นี่นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกข้อที่เราทำได้ก่อนนี่เป็นเทคนิคนะข้อสอบฟิสิกส์อย่าคิดว่าจะต้องทำได้เต็มเป็นไปไม่ได้ คนได้เต็มก็คือสุดยอดของเขาแล้ว นะเพราะฉะนั้นเราทำแค่เกินสามข้อ ถือว่าเป็นคะแนนของประเทศ
โลหะรวมกันตอบครับพันธะประเภทไหน เยี่ยมมากพันธะโควาเลนต์ นะเป็นพันธะโควาเลนต์ตัวนี้ น้ำน้ำขอน้ำเรากินน้ำอยู่ทุกวันน้ำคืออะไรครับ เอช ทู โอ อ่ะเช็คให้ครูดิไฮโดรเจนเป็นธาตุประเภทไหน
นี่ไปดังฝ่ายการเงินฮิระยิกของค่ายมูลนิธิ สู้ๆเจ้าสี่คน
รักมาก โอเคครับเกมนี้จบจบนะจบนะ เอาอีกเหรอ เอาเดี๋ยวมาชน เอางี้ละกันตามคำเรียกร้องเอาอีกสักรอบหนึ่ง เยาวชน เยาวชน เอายืนขึ้นครับ อ่าใครที่โดนยืนขึ้น ไอ้ไอ้คนที่ไม่โดนถ้ายืนก็โดนนะ อ่าโดนหมดหรือยัง มอบเลยครับ อ่าโอเคครับเกมนี้จบลง น่าจะ น่าครับ ผมจะเปิดนาชีตนะครับ แล้วก็เราจะให้ของในแต่ละกลุ่มเนี่ยเราจะให้ของไปชิ้นหนึ่ง ให้ส่งต่อครับในกลุ่มเนี่ยให้ส่งต่อ อ่าให้ส่งต่อนะครับแล้วถ้านกหวีดเป่าเมื่อไหร่ แล้วของอยู่กับใคร คนนั้นต้องทาแป้งครับ ยังไม่จบนะ คนที่ทาแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันยังไม่ขาวพอ เราจะให้คนข้างๆที่อยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยช่วยทาให้ โอเคไหม เดี๋ยวผมจะเปิดนาชีตนะครับตอนนี้พร้อมหรือยังครับ เยาวชน เยาวชน โอ้น่าจะพร้อมจริงแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดนาชีตนะครับแล้วก็คุณสุเลมานบางสุเลมานเนี่ยจะเป็นคนเป่านกหวีด อ่า อ่ายังไม่ได้เหรอโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีแปรงลบลบกระดานอีกอันหนึ่งอยู่บนโต๊ะ
สำหรับมุสลิมะนะฮะจะมีป้ายชื่อป้ายชื่อเล็กๆเมื่อกี้กับขวดน้ำ ของผู้ชายเนี่ยจะมี น้ำกับ รีโมท
รีโมทนะ
อ่า
น้ำกับรีโมทอันนี้ได้ยัง
น้ำ โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์ไม่ได้หรอก คือใครใครจะบริจาคไอโฟนมาเล่นบ้างอ่ะ มีอันนี้เอาดินสอปากกาครับอันนี้นี่ครับอันนี้ กลุ่มไหนไม่มีมามาเอา โทรศัพท์ที่ของใคร เก็บไว้เก็บไว้กลุ่มไหนไม่มีบ้าง มีมีครบยัง ครับ กลุ่มละหนึ่งชิ้นนะ ครับผม นะ โอเคไหมมีครบหรือยังครับ มีครบหรือยัง อ่ายัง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  ผู้ชาย กลุ่มนี้มีกี่คนครับ สี่กลุ่มนะ มูรอบบิยะมีกี่คนครับ มีคนเดียวใช่ไหมไม่เป็นไรครับ โอ้โหจะได้จะได้สิ่งดีเบรกแน่นดีนะครับ อ่ะ เริ่มเกม วันนี้ผมเตรียมเกมมาหลายเกมเนาะ โอเคเสียงมาแล้ว อาจะเริ่มเกมเอานี้ก็ได้ไม่ต้องเปิดวงก็ได้ นะ ไม่ต้อง เริ่มใส่ คืออย่างนี้ครับผมเห็นน้องๆเพิ่งละหมาดกันเสร็จนะครับแล้วก็เห็น หน้ายังยังมันๆนิดๆยังเปียกน้ำนิดๆอยากให้ทาแป้งกันหน่อย นะครับ แต่แป้งเนี่ยเป็นแป้งพิเศษนิดนึงเพราะกลัวมันร้อนวันนี้อากาศมันร้อนก็เลยต้องเป็นแป้งเย็น นะ
ใช่ไหม เสร็จแล้วตัวนี้เราหาเราจะตรวจสอบโดยใช้อนุพันธ์ดับสอง แสดงว่าเราต้องทำไงตอนนี้ ดิฟต่อ ดิฟต่อได้เป็นอนุพันธ์อันดับสองคือ สอง ใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วการแทนค่าอนุพันธ์อันดับสองมีออกมากี่กรณี สามกรณีกรณีแรกค่าออกมาแล้วมันมากกว่าศูนย์ อ่าให้จุดต่ำศูนย์ถ้าแทนแล้วน้อยกว่าศูนย์ สูงสุดถ้าแทนแล้วเท่ากับศูนย์ ค่อยย้อนกลับไปนะอ่ะงั้นข้อนี้มาดู